เทถนนใหม่นะ
ไป วันนี้มาทำบุญกันนะครับชื่นใจครับ เฮงๆรวยๆสมความปรารถนาครับ
เนี่ยถอยตูดเข้าลงครัวเอาไอ้นี่ลงก่อนนะ
นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศวัดหนองเรือจังหวัดฉะเชิงเทรา
ร่วมทำบุญมา
นี่นี่นี่
ถอยตูดเข้าทางโน้นเอาทางโน้น
วันนั้น ชวนว่าไปวัดป่าหลานสะใภ้เขาติดธุระ เราก็เลยเอาซองให้เขาไปทำบุญทำบุญมาพัน
อ๋อนี่โรงครัวใช่ไหมครับ เรียบร้อยดีจังเลย เดินหน้าถอยหลัง
นั่นน่ะเขาทำครัวมัน
นำทีมบุญกุศลวันนี้ครับ
เอากับข้าวลงไปให้เขาก่อน
พี่ธงหรือว่าพี่ธงชัยของเราครับ
แล้วน้ำ
กับคุณนายใช่ไหม
ไปที่ไปนั่ง
ก็คือพี่แตนเราครับนี่ฮะกุฏิ เล็กๆแบบนี้ วัดป่า
ใช่ใช่
เอาแค่กับข้าวลง
อันนี้แจ๋ว
มาแล้ว
เนี่ยได้เอาถุงมาปะอ๋อเอากระติกข้าวอ่ะกระติกอ่ะ เอากระติก
บรรยากาศวัดป่าครับ สวยงามมาก
พระจะมาฉันข้าวรวมที่นี่หมดเลย
ทางไปพระ
จะไม่มีฉัน
อุโบสถทางไปโบสถ์
ส่วนตัวตามกุฏใครกุฏมันไม่ใช่จะต้องมาฉันรวมกันที่นี่หมดเลย
อุโบสถ นี่
20 กว่าลูกแล้วก็แม่ชี
นี่ครับ อิ่มบุญอิ่มใจมีความสุข นี่เดี๋ยวมองไปเห็น อุโบสถงดงามมา หลัง
เจ๊ใหญ่ได้
อันนี้คืออะไรพี่ที่ นี่คืออะไร
วันนั้นเข้ามาแล้ว ที่วันนั้นน่ะ
สวยมากเลยครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับสุดยอด
วันนั้นเธอมาแล้วเปล่า
สุดยอดสุดยอดนี่ครับ
มาไม่ใช่เหรอ
ครับ
นี่ในโบสถ์เนี้ย
อ๋อบัวนี้ใครมาแล้วเจ๊พามาแล้ว
เออ นั่นแหละ
บัวนี้ใครมาไหว้แล้ว
ครับ
เออ
ครับ
พระติดทอง
จำได้แล้ว
โบสถ์เนี้ย
เจ๊พามาไงข้างในสวยมากเลย
ได้
เนี่ยข้างในสวย
บอกว่าใครมาเป็นครั้งที่สองจะกลับไปรวยมหาศาลนะ
เอ
สาธุสาธุ
อสาธุ ขอให้รวยขอให้รวย
<laughs> สุขภาพแข็งแรงสมความปรารถนาครับคิดอะไรก็
ใครมาแล้ว จำได้
สำเร็จทุกประการ
น้ำมนต์จะมาทำพิธีแล้ว
ครับ เราทักษิณาวัดใช่ไหมฮะ
น้ำมนต์มาทำพิธี
<laughs> โอ้ยเจอช้าง เจอช้างแล้วนี่ช้าง
เขาสร้างโบสถ์มันก็แค่วัดทำไมนะ
ถ่ายไหมจะถ่ายไหม
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
มาแล้วพี่สัญญาพุทธซ้อนของเราครับ คนดังครับพักขนงโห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 นง อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ดอกไม้
ดอกไม้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
เครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทาน
ขนมนมเนย
ขนมนมเนย
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
และข้าวของต่างๆทั้งหลายเหล่านี้
และข้าวของต่างๆทั้งหลายเหล่านี้
ถวายแด่พระสงฆ์
ถวายแด่พระสงฆ์
เพื่อเสริมบารมี
เพื่อเสริมบารมี
ต่ออายุ
ต่ออายุ
สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
และอุทิศบุญให้
และอุทิศบุญให้
ญาติญาติทั้งหลาย
ญาติญาติทั้งหลาย
ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ด
มีบิดามารดา
ี มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
พี่ป้าน้าอา
พี่ป้าน้าอา
ลูกหลานญาติมิตร
ลูกหลานญาติมิตร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เจ้าบ้านเจ้าเรือน
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าวัดเจ้าวา
เจ้าวัดเจ้าวา
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ผีไม่มีญาติ
ผีไม่มีญาติ
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
จงได้มีส่วนร่วม
จงได้มีส่วนร่วม
ในการถวายทานครั้งนี้
ในการถวายทานครั้งนี้
และขอให้ท่านทั้งหลาย
และขอให้ท่านทั้งหลาย
จงมายินดี
จงมายินดี
และอนุโมทนา
และอนุโมทนา
เมื่อมาอนุโมทนาแล้ว
เมื่อมาอนุโมทนาแล้ว
ขอความสุขความเจริญ
ขอความสุขความเจริญ
ขอความมั่งมี
ขอความมั่งม
ขีอความโชคด
ขีอความโชคด
ขีอความสำเร็จ
ขอความสำเร็จ
ในสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนา
ในชีวิตของข้าพเจ้าปรารถนา
จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุสาธุสาธุ